ข่าวดีล่าสุดโอนเยียวยาพฤศจิกายนนี้ 2,000 บาท 10,000 บาท บัตรคนจนได้ไหมใครได้สิทธิ์บ้างเช็คด่วน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังในคลิปนี้ คลิปนี้เป็นข่าวดีนะคะในเดือนพฤศจิกายนหรือว่าเดือนหน้านี้เองนะคะจะมีการโอนเงินเยียวยาเป็นเงินสดกดใช้ได้สูงสุดถึง 10,000 บาทใครจะมีสิทธิ์ได้บ้างบัตรคนจนอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยหรือไม่รายละเอียดอยู่ในคลิปนี้แล้วก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะเอาละค่ะเราเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับการเยียวยาที่จะมีการโอนเงินจ่ายเงินในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะมี2กลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มของนักเรียนนะคะน้องๆที่เรียนอยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าจะได้รับเงินเมื่อไหร่นะคะคืบหน้าล่าสุดมีไทม์ไลน์ออกมาแล้วนะคะว่าจะโอนเงินภายในเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอนนะคะสำหรับ คนที่จะต้องรับเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยจะได้รับเร็วที่สุดนะคะส่วนธนาคารอื่นๆก็จะได้รับภายใน7วัน รับเงินสดนะคะจะเป็นส่วนที่ช้าที่สุดนะรับเงินภายใน 7-15 วันอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเยียวยาสูงสุด 10,000 บาทเลยสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปประกอบอาชีพขับรถแท็กซี่และขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ใน 29 จังหวัดที่ได้รับการเยียวยาโดยจะแบ่งออกเป็น 13 จังหวัดแรกนะคะที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มที่เคยประกาศไปกลุ่มนี้จะได้รับเยียวยา 2 เดือนเดือนละ 5,000 บาทนะคะเป็น 10,000 บาทส่วน 16 จังหวัดที่ประกาศที่หลังนะคะจะได้รับเยียวยา 1 เดือนนะคะจำนวน 5,000 บาทโดยกำหนดการโอนเงินนะคะก็จะเป็นรอบที่ 1 วันที่ 8 ถึง 12 พฤศจิกายนสำหรับรถจักรยานยนต์และแท็กซี่ส่วนบุคคล วันที่ 22 ถึง 26 พฤศจิกายนก็จะเป็นสำหรับแท็กซี่เช่านะคะใครที่ลงทะเบียนนะคะใครอยู่กลุ่มไหนนะคะรอเงินส่วนนี้อยู่บ้างมาคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันได้คลิปนี้เป็นข้อมูลจริงสามารถกดอ่านข้อมูลได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะนำข่าวสารข้อมูลมาให้ทุกคนได้ฟังแล้วใครฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้ฟังด้วยกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีค่ะ